ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปติดตามตัวเลขกับแม่เลียนครับท่านผู้ชม ผมยินข่าวว่าแม่เลียนนี่เพิ่นฝันเห็นผีนามาบอกเลขครับ แต่ในความฝันน่ะฝันว่าได้กลับบ้านครับ ได้ไปอยู่บ้านพุ่นล่ะ อยู่บ้านเนาะครับเนาะแล้วก็ผีนามาบอกเลขอยู่อยู่บ้าน บ่ได้อยู่กรุงเทพครับฝันว่าได้เมื่อบ้านเนาะครับเนาะแต่ตอนนี้แม่เลียนยังอยู่กรุงเทพอยู่ครับผม เพิ่นฝันว่าได้กลับบ้านแล้วผีนานี่ถือบักพร้าวมาให้สี่หน่วยว่าซั่นครับ เนาะครับเนาะแล้วก็ผีนาหัวหยองกับ ผีนาผู้เฒ่านั่นบอกเลขแม่เลียนสองตัวจังๆครับท่านผู้ชม งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทงกับติดตามแม่เลียน เป็นโค้งสุดท้ายมาฝาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะ ไปรับชมรับฟังกันครับว่า ผีนามาบอกเลขสองตัวแม่เลียนเด็ดๆตัวใดครับ ไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับแม่เลียนสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ยเนาะครับเนาะโค้งสุดท้ายได้แม่เลียนฝันหรือเปล่าครับคุณแม่
เออ ฝันอยู่
ฝันว่าจังไดคุณแม่เว้าสู่ฟังหน่อยครับ
ฝันเห็นคักแห้งบัดนี้ฝันเห็นอันนั้นผีหน้าน่ะผู้เก่าน่ะมาถึงผัวถึงเมียเลย ฝันว่าอยู่บ้าน
ครับ
ฝันว่าบ่ได้อยู่กรุงเทพเดี๋ยวอยู่บ้านอยู่เฮือนนั่นน่ะ
ครับ
เป็นยางค้อนบักข้าวมาให้
อืม ถือบักพร้าวมาให้
แม่นถือบักข้าวมาให้บักข้าวก็เป็นบักข้าวบักข้าวสี่หน่วยเพิ่นถือมาให้
ครับ บักพร้าวสี
เพิ่นถือบักข้าวมาให้สี่หน่วย
ครับ
เพิ่นว่าเอ้านี่เพิ่นว่าบักข้าวนี่สี่หน่วยเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นเอามาวางไว้ให้บักข้าวนี่เป็นไงงามๆมนๆบักข้าวค่ะ
ครับ
ถือบักข้าวมาให้บัดนี้ กลุ่มหนึงก็พากันนั่งอันนั้น พากันนั่งลาบเนื้ออยู่ลาบเนื้อเดินจริงๆมากินน้ำกันเด้อเพิ่นว่าจะค่อยเมื่อเพิ่นว่า
ครับ โอ้ ครับ ครับ
อันนั้นป้ากับลุงก็มากินน้ำกันเด้อเพิ่นว่า คนหนุ่มๆมันล่ะเพิ่นนั่งพากัน ลาบเนื้ออยู่
ครับ
กินน้ำกันคนค่อยเมื่อมาเพิ่งกินน้ำกันเพิ่งป้าเพิ่งหยังนั่นล่ะกินเบิดทุกคนนั่นล่ะเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นพากันลาบเนื้อนั่น
อืม
แล้วก็ได้บักข้าวแล้วก็ก้อนมาให้เฮ้อเฮ้อเอา ไว้เพิ่นว่า
เพิ่นได้บอกเลขอยู่บ่ล่ะ
เอาเด้อ ฮะ
เพิ่นได้บอกเลขบ่แม่
เพิ่นถือบักข้าวมาให้สี่หน่วย ถือบักข้าวมาให้สี่หน่วยบัดนี้เพิ่น ทั้งเมียเพิ่นก็ว่า อันนั้น ย่านเอาบักข้าวเนี่ยเอาให้น้ำเพิ่นว่าอย่าสิลืมเด้อเพิ่นว่าซื้อเอาน้ำเด้อสี่ศูนย์น่ะเพิ่นว่าเมียเพิ่นนั่นว่า
ครับ
เพิ่นบอกเลยได้เพิ่นบอกสี่ศูนย์เลยเพิ่นบอกสองโต
โอ้สี่ศูนย์เนาะ
เออ
บ่ได้เขียนตัวตัวเลขหนังสือใส่ในบักพร้าวคุณแม่มาเที่ยวแรกๆก็จังเห็น
บัด บ่บอก
หึ
เพิ่นบ่ได้เขียนเพิ่นบอกเอาเลยเพิ่นบอกสี่ศูนย์บักพร้าวนั่นเพิ่นถือมาให้สี่หน่วย
โอ้บักพร้าวสี่หน่วย
เนี่ยเพิ่นก็ว่า บอกอันนี้เอาให้เล่าโลดเพิ่นว่าจั่งซี้บอกเล่าโลดเพิ่นว่าสี่ศูนย์นั่นเพิ่นว่า
ครับ
โอ้ยมาสร้างว่าเพิ่นว่า เออเออเออว่าจั่งซี้เอากินข้าวคนเดิมอันนี้แม่ป้าพ่อลุงจะค่อยเมื่อเพิ่นว่าพวกนางเฮ็ดก้อยอยู่นั่นก็พากันกินเฮาก็กินคือกันนั่นน่ะ
โอ้ลาบเลือดเนาะ
พากันกินกัน
<chuckles>
เออเพิ่นลาบก้อยลาบเนื้อ
ลาบก้อยครับผมครับผม
ก็เลยว่าเอาเอาอันนั้นเอาไว้จงไว้แม่น้ำแน่เพิ่นว่าอย่าลาบอย่าก้อยเบิดเด้อเพิ่นว่า ทั้งอันนั้น ผัวเพิ่นนั่นว่าผัวพวกนางก้อยลาบก้อยเนื้อเนี่ยพากันกินกันอยู่ แล้วก็เลยเอาใส่ถุงให้ เนื้อนั่น เพิ่นเอาให้ตอนบักใหญ่นั่นแล้ว
อืมครับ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  บาดนี้ เพิ่นว่าสี่สิบเลยบ่เพิ่นเว้าออกมาเลยบ่ครับ
เออเพิ่นบอกออกมาเลยสี่ศูนย์เพิ่นว่า
โอ้ครับครับแต่มาเที่ยวแรกๆมาบอกไม่เรียนคือจังเห็นเขียนเลขใส่ในหน่วยบักพร้าว
โอ้เพิ่นบ่ได้เขียนตัวนี้เพิ่นบอกเลย
บอกเลยเนาะ
เพิ่นถึงบอกฝากมาให้เพิ่นก็บอกเลยสี่ศูนย์
ครับ โอ้บาดนี้ จั่งใดอีกคุณแม่
เพิ่นถือว่าฝากมาให้ก็พากันกินก้อยกินลาบกันอยู่หั่นแล้ว พากันกินกันอันนี้กันอยู่หั่นที
อืม ครับ อันผีอยู่กรุงเทพมาหาบ่คุณแม่เข้าฝันอยู่บ่ครับช่วงนี้
บ่บ่เพิ่นบ่ได้เข้ามาเพิ่นก็พุ่นน่ะเพิ่นบอกเทื่อพุ่นน่ะก็ เพิ่นบ่ได้บอกอีก
ครับอันนี้ฝันเห็นผีนาฝันว่าอยู่นาอยู่บ้านบ่ได้อยู่กรุงเทพเนาะ
แม่น
โอ้ฝันว่าได้เมื่อบ้าน ครับ แล้วก็เลขตัวเก่าคุณแม่เที่ยวที่บอกไปว่าหั้นเป็นตัวใดก่อนครับคุณแม่จำได้บ่ครับ
เลขตัวเก่าวังหันนั่น เพิ่นบอกนั่นก็ อันโต๊ะ โต๊ะเก่านั่น โต๊ะที่ผีผีหน้าบอกนั่น ผีหน้าผีหน้าเพิ่นบอกอันนั้น
ห้า
เพิ่นบอก อันอหย่างนอกก็หลงไปแล้วเนาะ
ผมบ่ครับเดี๋ยวผมเปิดเบิ่งให้ครับคุณแม่ฝันเห็นทะเบียนรถตัวครับคุณแม่
ฉันเห็นทะเบียนโลกนั่นโต๊ะห้า หนึ่งสี่ศูนย์
โอ้ห้าหนึ่งสี่ศูนย์ครับแม่นอยู่ครับห้าหนึ่งสี่ศูนย์ แล้วก็ผีผีผีเจ้าที่เนาะมาบอกอยู่กรุงเทพตัวใดก่อนฮะ สี่แปดสอง
ผีเจ้าที่นั่นสี่แปดสอง
อืมสี่แปดสองครับแม่นอยู่
สี่แปดสองที่ผีเจ้าที่บอกนั่น
ครับ
บัดนี้ก็โตเห็นทะเบียนรถนั่นโตเห็นทะเบียนรถนั่นห้าหนึ่งสี่ศูนย์เห็นในป้ายมันเทอเวอร์เลยไง
ครับ
บัดนี้อายุคนตายนั่นเจ็ดห้า
อายุเอื้อยเนาะกับรถทะเบียนรถเอื้อยเนาะ
แม่น
โอ
แต่ว่าปีหน้าเพิ่นมาบอกน่ะสี่ศูนย์มื้อนี้เนี่ย
้ แต่แต่บอกมื้อใดครับคุณแม่นี่บอกมื้อใดครับ
บอกเมื่อคืนนี่
โอ้บอกเมื่อคืนนี่เนาะครับเนาะ อันแม่เรียนอายุจักปีครับ
อายุห้าสิบเก้าปี
อายุห้าสิบเก้าปีเด้อครับเนาะครับท่านผู้ชมเนาะห้าสิบเก้าปีครับบักพร้าวสี่หน่วย
บักข้าวสี่หน่วยเพิ่นถือมาเพิ่นก็เลยว่าเอานี่เอาบักข้าวนี่เปลืองสิบ่มีหยังมาให้ดอกบ่มีหยังมาต้อนได้แต่บักข้าวเพิ่นว่าสี่หน่วยเพิ่นว่า
อืม ครับ
เพิ่นก็ว่าบอกไปเลยเพิ่นว่าสี่ศูนย์นั่นเพิ่นว่าเมียเพิ่นนั่นว่า
โอ้บ่ต้องปิดบังเลย
มัน เออบอกไปเลยสี่ศูนย์นั่นเพิ่นว่า
อืม ครับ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 สี่ศูนย์สี่ศูนย์เด้อครับท่านผู้ชมเนาะกับทะเบียนรถห้าหนึ่งสี่ศูนย์เนาะก็ตรงกันเนาะคุณแม่เนาะ
เออแล้วอันนั้นเลขสี่แปดสองนั่นก็ผีกับสี่เพิ่นมาบอกนั่นสี่แปดสองนั่น
อืม ครับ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 แม่เรียน ครับผม โอ้ครับผมถึงมื้อใดล่ะครับสิลงมาครับนี่
อันนั้นพอท่านได้ลงไปแล้วนี่สิ้นเดือนพุ่นละคือ
โอ้สิ้นเดือนเนาะครับเนาะ
เออสิ้นเดือนเมื่อแท้ล่ะ
ครับ ครับผมครับผมคุณแม่ โอ้ครับขอบพระคุณแม่เรียนหลายๆเด้อครับที่ให้ตัวเลขดีๆเด็ดๆ เอฟ ซี ครับบ่าวแอมเลาะทุ่งครับคุณแม่เรียน
จ้าจ้า
ครับแก้มือใหม่เนาะครับคุณแม่เนาะ
จ้าขอให้ถูกเด้อ
ครับสาธุ
มาแท้ล่ะมันนี่มาแท้
มาแท้เนาะคุณแม่มั่นใจสี่สิบบ่ครับหรือมั่นใจตัวใดครับ
แต่ว่ามันใจที่ศูนย์แล้วก็ผีหน้าน่ะพวกผีบ้านผีเฮือนน้ำแน่นั่นล่ะ
อืม อ๋อครับครับครับ
เมื่อมันอันถ้าออกเบิดน้องก็ซื้อน้องเบิ่ง
<laughs>
ก็ซื้อหลาย
ครับผม ครับครับคุณแม่ครับผมขอบคุณครับแม่เลียนขอบคุณครับ
จ้าจ้าจ้า
ครับสวัสดีครับแม่เลียนครับสวัสดีครับ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า
ครับผมครับผมครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของแม่เลียนเนาะครับเนาะผีนามาบอกครับผีหน้าหัวหยองมาสองตายายครับท่านผู้ชมถือบักพร้าวมาให้สี่หน่วยบอกเลขสี่ศูนย์เพิ่นว่าสี่ศูนย์ซื้อเอาโลดเด้อบ่แพงบ่แพงตัวเลขเพิ่นว่าครับแล้วก็ทะเบียนรถเอื้อยมาขึ้นขี่รถมอไซค์ที่ตายไปแล้วทะเบียนรถนั่นน่ะห้าหนึ่งสี่ศูนย์ ห้าหนึ่งสี่ศูนย์ก็ตรงกันกับผีนามาบอกครับท่านผู้ชมแต่ผีเจ้าที่เจ้าทางอยู่กรุงเทพบอกสี่แปดสอง สี่แปดสองอายุเอื้อยอายุเอื้อยที่ตายไปแล้วเจ็ดสิบห้าปีเนาะครับเนาะแม่เลียนนี่เพิ่นก็ฝันเกี่ยวแก่กับเอื้อยเพิ่นนำครับที่เสียแล้ว มาขึ้นขี่รถมอเตอร์ไซค์ครับก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคกับแม่เรียนลองเบิ่งครับวันที่สิบหกนี่เนาะครับเนาะให้มีโชคใหญ่กับแม่เรียนครับท่านผู้ชมเนาะ แต่บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ก็มีของดีมาฝาก เอฟ ซี คือเก่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัด เจจิดังหลวงปู่รอดครับท่านผู้ชม ได้ของดีมาฝาก เอฟ ซี เป็นนวดค้าขายผู้ใดขายของบ่ดีนี่ก็ลองเอาหนวดของหลวงปู่ไปทาปากไปใส่ลองเบิ่งครับ ราคาขายของดีร่ำรวยเงินทองเนาะครับเนาะไปรับชมรับฟังกันเลยครับว่าเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะท่านผู้ชมไปเบิ่งกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับสำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาฮักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใช้ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใช้ได้เลยวิธีใช้ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกนี้
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ